ไม่ลุกให้คนอื่นเขาด้วยนะ
เออแต่ไม่ลุกนะ
เหนื่อยเหนื่อยที่จะเคลื่อนย้าย
มึงอย่าไว้ข้างบนมันเปิด
กินข้าวกันยัง ถอดหมวก
ซึ่ง
ถอดไม่ได้อะติด
มองในจอมิวก็เลยจะอัพรูปด้านหลัง
เออ
โอเคครับ
โดนด่าและแอบ
โดนด่าโดนด่า
รูปแล้ว
แอบอัพแอบอัพเต็มที่
ขังชีวิตเลยเลยค่ะแมว
ฟังชื่อเต้ค่ะ
พี่เต้ พี่เต้ครับ
เต้
พี่เต
เต้
้ ทำไมไม่มา
เต้แล้วฉันล่ะ เต้ นางเต้ นางลาเต้ ทำอย่างนี้ได้ยังไงฮะ กลับไปได้ปะกลับไป
อ่ะพี่แอล
มาพี่พี่พี่ก็จะไปหาพี่แก๊ป
ลงรูปกัน ถือให้ถือให้
อืม
อ๋อ วันนี้นะครับเรามีอันนี้นะฮะ
แป๊บนึงแป๊บนึง อย่าพึ่งแก๊ป
อ่านี่นะครับเสื้อ conversation นะครับยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็ยังมีลายเซ็นนะครับอยากได้ลายเซ็นของใครนะครับบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะให้ไปนะมีของน้องมาร์คน้องมีนะฮะน้องเซฟก็ได้
อ่ะน้องเซฟ
นะครับ ขอเข้ามานะครับกับเสื้อ conversation นะครับสีขาวสีดำนะครับ อ๋อดำเหลือ
ไอเอส
ไซส์ S นะครับส่วนสีขาว
พูดได้มึงพูดขนาดนั้นแล้วในรายการพูดเถอะ
ดำเหลือแต่ไซส์ S นะครับแต่ว่า
เออไม่ได้ออกทีวี
สีขาวเหลือไซส์อะไรสีขาวเหลือไซส์อะไร
ถูกสาย
ถูกไซส์ค่ะ
สีขาวเหลือทุกไซส์นะครับสั่งสีขาวได้
เออเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เป็นเป็นรายการขายแล้วเนี่ยคนอื่นเขาแบบน่ารักน่ารักกัน
ขายจริงๆไง
แล้วนี่นะครับมีกระเป๋านะครับแบบใช้เป็นผ้าแคนวาสนะครับไม่ใช่ผ้ากระโหลก อยากได้เซ็นของใครก็บอกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเซ็นให้เลยนะครับ นะฮะกระเป๋าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่แอล
สามร้อย
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ครับผม <laughs> ส่วนรายการขายของวันนี้ก็หมดลงเท่านี้นะครับไปต่อกันที่น้องๆน่ารักน่ารักกันต่อเลยครับผม
เนี่ยขายของ
มานะกูขายของ
นี่คือนี่คือการพูดเป็นแบบเป็นพิธีกรมาก
ขายของ
ดีไงขายอีกเย้
ขายอะไร
เสื้อเสื้อคุ้มมงตัวนี้ไม่มีขายนะครับ
เสือก
เสื้อ
ความชัดสองร้อยสี่สิบ
หาเซลซื้อแล้วซื้อแล้ว อ่ะอยากอยากเจอใครอยากคุยกับใครอีกคะ อ่ะน้องเซฟหายเขินยัง
นิดนึงครับ
ให้เซ็นตรงนี้ทุกคนซื้อเลย
เนี่ยอะ
นี่ไงวันนี้ทุกคนอ่ะได้ได้ลายเซ็นหมดเลยนะ ถ้าซื้อถ้าสั่งเลย Facebook Conversation Thailand ค่ะ
คือนี่คือไลฟ์ขายของเนี่ย โคตร hard sell
นี่คือ hard sell มากอ่ะ
อ้าว ดีดีหรอ ก็จะได้ อืม
อืม
อ่า
ซึ่งแอมไม่ได้ส่วนแบ่ง
เออ
ถือว่าช่วยๆกันนะครับ
ทำทุกอย่างอ่ะ
มีนมีนมี
อ่ะมีนมีน
มิวมีน
ได้
เอาไง
อันนี้ไงแซวอยู่เมื่อวาน
อ้าวมาทีพีชเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนคน
งานทีพีพรุ่งนี้
คนละอันนะเออเออเออพรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้ ทีพีพรุ่งนี้นะ
พี่ออนมาว่าทำไมเราไม่ได้กินข้าวฟรีแบบนี้บ้าง
ฝากละคร
พี่ออนคิดถึงจัง
เอาแล้วออน
พี่
ฝากละคร
เลย
ออนอ่ะอ่ะ
หน่อยค่ะออนบอก
พี่ออนคิดถึงจังเลยครับ
พี่ออน
อ่ะไม่ไม่โปรโมทละครให้ออนหน่อย
ฝากละครหน่อยค่ะฝากละคร
วันนี้วันอะไร
กุหลาบละ
อ่ะอ่ะคนนั้นดีกว่าคนนั้นขายของเก่งอ่ะคนนี้ดีกว่า
กุหลาบละชี
ครับก็ขอฝากละครของคุณออนพัชราด้วยนะครับกับเรื่องกุหลาบราคีนะครับที่ช่องสาม เอช ดี นะครับก็ตอนนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรพูดไปแล้ว
เออบอกแล้วพูดไปดิ
อ๋อไม่ครับเราขายให้พี่ครับส่วนตัวเกสอยู่ช่องเจ็ดครับผมไม่เป็นไร
ละครเรื่องอะไรคะละครเรื่องอะไรคะ
ส่วนละครของเกสนะครับคือเจ้าสาวช่างยนต์ครับเพิ่งบวงสรวงไปวันนี้ครับแต่อย่าลืมนะครับติดตามละครของคุณออนพัชราด้วยนะครับกับกุหลาบราคีครับผม
โอ้ยมีห้ากับ
ครับถ้าผู้ใหญ่ทางช่องเจ็ดเห็นก็ผมขอโทษด้วยครับผมแค่ขายเพื่อที่ขายของเฉยๆครับผม
ตอนแรกไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ ยังนะเดี๋ยวโทรศัพท์ดัง
ครับผมก็อย่าลืมไปดูเขานะครับเป็นผู้หญิงยิ้มสวยคนหนึ่งครับฟันแทบไม่มีมีแต่เหงือกครับผม
อีเต้เหงามากอ่ะดูสะ อ่ะมีคนหาพี่แก๊ปอ่ะอ่ะพี่แก๊ป พี่แก๊ปจะหมุนกล้องหนีตลอดอ่ะ รู้เปล่าว่าเขาถ่ายสองคนนั้นอ่ะ
มิวมีนั่งใกล้กันจังตรงข้ามกันเลย
เจน่าจะไปสมัคร
อะไรนะ
ยิ้ม
เออ
mini heart อะไรก็ได้
อ่ะอ่ะนี่นี่นะเขาทำ mini heart ใส่มีนอ่ะ
กูเป็นคนดูกูจะเวียนหัวที่แกแพน
มีนะ mini heart
กล้องมากเลย
มาร์คมีนคุยได้ใช่ไหม
ได้ครับ
อ่ะพี่ถือต่อ
อ่ะ
อย่างเธอจะกับมือ
แล้วเต้มึงเป็นไรฮะเต้
อ่ะ พี่กอมีอะไรฝากถึงเต้ไหมคะพูดได้เลยค่ะ
เตะเตะ
ลดความอ้วนก่อน
ทำไมพี่ก๊อฟเลี้ยงดีจังนี่ว่างมากไปกินด้วยได้ป่ะ
เต้ต้อง ใคร ใครอ๋ออ๋อออนออน
ออน
เต้ต้องลดความอ้วนก่อนตอนนี้ เต้จะแดกอะไรนะไอติมสามลูกก็ไม่สนใจกูไม่ได้
เดินไม่สนใจเบาหวานไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวมันก็จูงมือกันไปสองคนกับแอล
ฉีดอินซูลิน
เออ มีเข็มเป็นคนละอันผัดกันปัก ตอนหกโมงเย็น
ขอมิวมินหน่อยค่ะ
อ่ะมิว
มี
มีน ครบนะ
คนเองเอาไม่ได้
ก็อ่ะแถมมาร์คให้ด้วย
พี่เซฟพี่เซฟอ่ะพี่เซฟอ่ะ
อ่ะพี่เซฟ เซฟค่ะ
ครับ ครับ
เอาสั้นเลย
สวัสดีครับ
อยากได้คุณเกรซ แก๊ปส่งเสียงหน่อยค่ะ
ค่ะ
มึงแห้งมากเลยอะครับ
แกส่งเสียงสิ
ส่งเสียงแล้วครับ
เงียบ
บาง
ใครอยากฟังแกมร้องเพลงคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ขอเพลงเข้ามา
เพลงอะไรดีครับ
ขอเพลงขอเพลงเข้ามา
อ่า
ขอเพลงเข้ามาก่อนเลย
ถ้ากระแส
ขอเพลงเข้ามาก่อนเลยค่ะ
ขอขอวันนี้ได้เสื้อวันนี้
แล้วเดี๋ยวแก๊ปจะร้อง
ไม่ครับคนอื่นร้อง
เลยอุ้ยแต่มีแต่คนบอกว่าถูกหวยเพราะพี่เต้อะ
แต่เต้ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เออ
ซื้อตามเต้
มาร์คมีนมาร์คมีนนะมาร์คมีน
มาใบหวยรอบหน้า
เออเออลองพูดซิ
รอบรอบก่อนใบอะไรไป
หกเก้า
ถูกไหมคะ
ถูกไหมถูก ไม่ถูก ถูกแดง
เต้เทพใบ เพลงที่มีพี่แก๊ปออกมาค่ะ
ไม่มีครับ
<laughs> ไม่มี
เพลงช้างว่ะเฮ้ย
ผู้สาวขาเลาะร้องเป็นไหมคะ
ก็เป็นนะ
ร้องได้ไหม
แต่ไม่ร้อง
เนี่ยมีคนบอกอยากฟังพี่แก๊ปร้องเพลง
อืม
เขาถามว่าโพชีกับแก๊ปใครร้ายกว่ากันอีอีแก๊ปแหละ
อันนี้ความแค้นส่วนตัวหรือเปล่า
อู้
เต้บอกว่าฉันเหงาอ่ะเต้อะ
คุยกับฉันที พี่มิวอะ
ทุ่มครึ่งไว้ล่ะ
สวัสดีครับ
ไม่แล้ว
ไปไลฟ์รูปได้นะครับลงรูปแล้ว
ถ้าจะเขียนทุ่มครึ่งกู พี เอ็ม ใช่ป่ะ
เออ
อีดอกเขียนนอจุด
เดี๋ยวไปแก้ไหนตอนไหนเนี่ย
เออ
อ๋อได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแซว
เขียนนอจุด
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร
มึงเขียน มึงเขียนเจ็ดจุดสามศูนย์นอจุดเจ็ดจุดสามศูนย์นอจุด เจ็ด
ตามเวลาใน
ห้องเจ็ดจุดสาม
พี่เกถูกหวยบ้าง
นาฬิกา
ศูนย์นอจุดคือเจ็ดโมงครึ่งกว่า
หรือยัง
อ๋อเหรอ
มึงตื่นมาไลฟ์
พี่พอดไปไหน พี่พอดเรียน
เจ้าจัง
พี่พอดมีธุระครับ เต้อย่ามาทำตัวน่าสงสาร
ไหนพี่เต้ เฮ้ยเอาพิมพ์ได้ด้วยเหรอ
นี่หยุดเดี๋ยวเราจะไปล็อก
อยากคุยกับพี่ก๊อฟ เต้
อ่ะได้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 เดี๋ยวหันหน้าพี่ก๊อฟให้
อยากคุยอะไร
ไม่รู้ว่าบอก
อ่ะ
อ๋อ
อยากคุยกับพี่ก๊อฟ
อ่ะ
ทำไมเต้มีปัญหาอะไร
อ่ะ
เกิดอะไรขึ้น แดกไอติมสามลูก ต่ออะไรนะพิมพ์ว่าอะไรวะ
เหมือนน้องแคปแน่เลย
ท้าทาย
เออ
เออ คอจะเท่ากับแขนอยู่แล้วนะ
<laughs>
ไม่ต้องมาว่าว่ากูอ้วนกูอ้วนอยู่แล้ว
ตอนนี้มีคนสั่งว่าพี่คะเอาอะไรก็ได้ที่น้องเซ็นตอนนี้
สั่งก่อนนะคะลูก
คนไหน คนไหนเป็นคนสั่งคะช่วยแสดงตัวทีค่ะ
แอคหลุมใครไปเนี่ย
น้องมิวเดินไปหามีหน่อยน้องมิวเจ็บขาปะ อ้วนจังอุ๊ยเต้บอกว่าพี่กอบอ้วนจังอ่ะ
เราไม่อ้วนซะหน่อย
เก่งเก่งในคีย์บอร์ด
มีคนถามว่าพี่แก๊ปลืมรหัสไอจีเหรอคะ
ไม่ลืมครับ
แล้วทำไมไม่ค่อยลงรูปเลยคะ
อืม ไม่มีรูปครับ
วันนี้เพิ่งโดนพี่ก๊อฟด่าไปใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าสั่งสอนครับผม
พูดดี
อยู่เป็นก็เย็นใจ
อยู่เป็นอยู่เป็น อยู่เป็นก็เย็นใจ
พี่แอลตอบหน่อยค่ะโพธิมีฉากจูบไหมคะ
คืออะไร
ต้องดู
อ้าว
ก็ตามที่เห็นนะคะ
ไม่เมื่อกี้มึงกระซิบอะไรกูวะ อันไหนมึงอะไร
พอหรือยัง
เออ
อ๋อ
เต้วิ่งเร็วเนาะ
<laughs> ลองวนไปยังไม่มีรูปเซตใหม่เลยอะ
นิ้วมีนจะพายจนกว่าจะได้โมเมนต์
อ่ะเดินไปปะ
อ่ะมิวมิวอ่ะมีมานี่มีมีมานี่
มิวมานี่มา
เออมีเลยก็ได้มา
มา
เอาไปเอาไปไป
อ่า
อ่ะเรามาก่อน
เอ้ยมีมันเจ็บขาอยู่เปล่า
เออ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วงั้นเมื่อเช้าไม่ไปที่นั่น
อ่า
แล้วบอกเลยนะครับสำหรับคนที่ขอมิวมีนะฮะ
สำหรับคนที่อยากลงเรือเตรียมไม้พายเลยค่ะมาแล้วค่ะเย้
เอาแล้วมาร์กล่ะ
ช่วยช่วยสับสับกล้องไปมองที่มาร์คด้วยครับ
อ่าให้พี่มา
มองแรงกว่านี้ก็คือลุกไปต่อยแล้วเนี่ย
อ่ะ พี่มาจ๋า
อะไรหกสิบห้าวะ
เต้ให้หวยหกห้า
อ๋อโอเค
หรือน้ำหนักวะ
พี่แก๊ปค่ะ
อ๋อจะลดให้ได้หกสิบห้าอย่างเงี้ยเหรอ
นึกว่าพี่แก๊ปลบไอจีทิ้งไปแล้วค่ะอ่ะ
เข้าถึงมา
ไม่หายใจนะคะ
ขอบคุณครับ
ครับ เริ่มอิ่ม
ขอลายเซ็นห้าคนเลยได้ไหมคะพี่แอล
โอเค
จะสั่งตอนนี้เลย
พี่เอาเขาบอกทำจมูกหมู
จริงๆมีหกคน
เฮ้ยพี่เกด เขาลืมเกตไปได้ไงอ่ะ
มิวเรียกชื่อก่อน
พี่มิวเรียกชื่อ
โอ้ยกูเลี่ยนแล้ว
บรายหน่อย
ได้ แป้ง
อยากเห็นพี่เซฟอ่ะพี่เซฟพร้อมนะคะก็กำลังจะ pan ไป
อยากเห็นพี่เซฟ mini heart ไปเลยลูก
มิว่าข้าวกรอบไปยังอ่ะหรือว่าเอา
ยังเลย
อ๋อเอาเอาก่อน
เอาพี่แกไม่กินแล้วเหรอ
เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
ได้
เฮ้ยกูกินเยอะเลยอะเมื่อกี้ฮะเก๋าอะ
ไม่หันกล้อง
ยังยัง
อาหารก็มาแล้ว
ขอโทษ
โอ้
นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ไม่เอาไม่เอา
อ่ะให้ใหม่ให้ใหม่
ผมพูดเฉยๆแบบกินแล้วใจไม่รู้สึกผิด
นี
อ๋อ
่ โอเคไป ลาแล้วนะคะทุกคน อ่ะ
เอาละ
ลาค่ะทุกคนเราจะแพนไปทีละคน
หกสิบห้าน้ำหนักพี่แอลครับไม่ได้ใบ
ขอบคุณมากเต้ พี่แกพูดอะไรหน่อยค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
อืม อ่ะมิว
บ๊ายบายครับ
โอ้โหโอ้โห
บ๊ายบาย
โอ้โห
อย่างนึงกระบวนใส่หน้าเลยแหละ
อ่ะพี่เกต
อียอ
ทำไมอ่ะพี่
เฮ้ยลาไง
โอ้ยมีคนตบมือให้ดีใจจังเลยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ตอนแรกในใจทำไมคืออะไรวะ
ฝากพี่ออนบอกว่าฝากฝากอีกทีได้ไหมคะฝากฝากละครพี่ออนอีกทีค่ะ
โอ้ยอีกนิดนึงผมจะโดนไล่ออกจากช่องแล้วครับพี่ ก็ฝากกุหลาบราคีด้วยครับของคุณอรพัทิรานะครับ
ขายตรง
หวังว่าผมจะไม่โดนไล่ออกจากช่องนะครับ
ร้านร้านอาหารร้านอาหารพี่ออน
อ๋อแล้วก็ร้านอาหารของพี่ออนนะครับที่อ่า
โอ้
แฟบแลบครับ ตรงเอ่อเอกมัยเท่าไหร่นะครับ
เทเทตรงเทร้านเทเออ
ตรงเทครับ ตรงข้างเทครับ หรือว่าตรงข้ามร้านนั่งเล่นนั่นเองนะครับแฟบแลบนะครับ มีทั้งอาหารข้าวหวานนะครับแล้วก็มี
รอกินข้าวฟรีจากพี่ก๊อฟ
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
เสื้อผ้าต่างๆมากมายนะครับให้สาวๆไปเลือกซื้อกันนะครับ
ฝากได้ครับ
ฝากเต้ครับ
อ่ะฝากเต้หน่อยฝากเต้หน่อย
อ๋อแล้วก็ คุณเต้ชัยพัฒน์ใน ไอ จี นะครับ T A E C H A Y A P A T ครับผมก็อย่าลืมไปติดตามคุณเต้ชัยพัฒน์กันด้วยนะครับ
เปิดรูปเต้ ด้วย
follow follow พี่ออนด้วย ไอ จี พี่ออน ไอจีพี่ออน
อ๋ออย่าลืมไป follow คุณเดี๋ยวไม่คนขายของมาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
พอแล้ว
อ่าให้ ไอ จี พี่ออนอีกทีหนึ่ง
ครับ ไอ จี พี่ออนนะครับออนพัทิราครับผม O R N นะครับ underscore นะครับ P A T T เอ้ย
E เออถูกแล้ว
E E R A
อ่า P A T T
E T E E
อ่ะ E E
R A
R A
R A ก็บอกกันเองเลยว่าอะไรอย่างเงี้ย ครับผมคุณออนพัทิรานะครับลองมา search ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานละครเขาด้วยนะครับบอกเลยว่าพี่ออนเขาเนี่ยทุ่มเทมากครับกับเรื่องนี้นะครับ
อ่ะของตัวเองได้แล้ว
ฝาก
เกือบลืมนะฮะส่วนของเซฟนะครับก็เป็นเรื่องเจ้าสาวเจ้าสาวช่างยนต์นะครับก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับฝากติดตามด้วยครับผม
ซีรีส์อะครับซีรีส์
ซีรีส์เรื่อง Please ครับผมก็ทุกวันเสาร์นะครับ ห้าโมงเย็น
กี่โมง
ไอจีอะไอจีอะ
พอแล้ว ขายเยอะกว่านี้ก็รำคาญแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะคนต่อไป
นี่ลูก
bye bye ค่ะฝากอะไรหน่อยไหมคะ
ฝากอะไรครับฝากไปเยอะแล้ว
ฝากไปเยอะ
ฟังอะไรเออ
ฝากไอจีบอส
ไม่ฝากใช่ไหมคะงั้น bye ค่ะ เอ้ยให้น้องเซฟขาย ไอ จี ก่อนอะขออีกทีหนึ่ง
ไอจีเซฟลูก
ไอจี เซฟตัวเองคืออะไร
ไอจีผมอะครับ
ครับ
S A V E แล้วก็
ก๊อปแอลอะ
ใคร
จุดจุด
ไบ
S A I S A W
ไบ ไบ
ใบไหน
A T ครับ
ไบเราอะ
เออ
แล้วเราว่า
โอเค
เว็บไซต์สวัสดิ์
ก๊อปแอล
ได้เลย
แฮชแท็กก๊อปแอล
โอเคครับงั้นไปแล้วครับ
คนอื่นๆด้วยนะ
โย
บอกตามใน
เจอกัน
conversation
เออตามได้ใน conversation นะครับ
เอาขายของก่อน Conversation Thailand
สั่งกระเป๋าได้ใน Facebook conversation นะครับ
แอลให้คนอื่นขาย
อ่ะเหรออ่ะ
เอามิวขาย
เดี๋ยวกิน
อ่ะมิว
เร็วๆ
อยู่กินอยู่
ขาย นี่คือกำลังพูดแต่ละคนพูดได้ใช่อะ
พี่แกพี่แกพี่แก
ว่า
อะไรนะครับ
ดูดิเห็นป่ะเนี่ยผัดกล้อง
เสื้อ conversation ครับ สีขาวสีดำแล้วก็สีดำจะเหลือแต่ไซส์อะไรนะครับ
อ่ะ S ครับ
S ครับ ลืมซื้อครับกระเป๋าก็สวยมากกระเป๋ากระเป๋าพี่
กระเป๋าครับส่งกระเป๋าไว้ครับ
มีความ มีความมีความ
ก่อนจากกันนะครับวันนี้อ่าไป
อ่านี่ครับกระเป๋าครับผ้าแคนวาสอย่างดีครับ
มา
ลืมซื้อกันนะครับ
อ่า
เอ
มิวใช้ไหม
มิวมิวสั่ง
อ
มิวใช้ไหม
สั่งตอนนี้ได้อะไรนะสั่งตอนนี้ได้อะไร
ได้ลายเซ็นด้วยนะคะแซวตอนนี้
อ่าเดี๋ยวเซ็นให้เลยเดี๋ยวมันจุ๊บจุ๊บ
สั่งกันเยอะๆนะเนี่ย
จุ๊บทีนึงจุ๊บจุ๊บ
เนี่ยเลยครับได้นี้เลยวันนี้เลยสั่งเลยสั่งเลยนี่ได้ลายสุด
เออ
อยากอยากได้ใบดีอ่ะเออเออเออไป
แต่ที่จริงต้องเช็ดปาก
ใบ
โอเคครับบ๊ายบาย
ใบค่ะ